เพิ่นบ่ทันได้ว่าเนี่ยเพิ่นบ่ทันได้ว่าเพราะว่าเพิ่นยังคาใจอยู่นี่
เอาคือนั่งสั้นหัวเขาจังสั้น
คือคาใจนี่พยาบาลที่เว้าสู่ฟังเหตุการณ์นี่เราว่าพยาบาลปีกายนี่ติดหนี้ระบังหนึง
แม่นบ่
เว้าแต่หึง
นี่
บอกว่าหันแล้ว
เว้าดูนี่
เออ
ติดหนี้บังหนึงแต่นี่คาใจ
เจ้าต้องหามาให้เราบังนึง
ต้องหาไม้เราบังหนึงสู้กันไม่ล่างต่างคนต่างล่าง
เออ
คาใจ
โอ้
เท่าไหร่ก็บ่ยัน
เออ
ดูนี่
ยืมอยู่พุ่นละอยู่พังโคตรพุ่นละ
แสดงว่าขี้แพ้ชวนตีตัวนี้
เออโอ้ย
บ่ทวงนี้ทวงนี้
ถามอันนี้เก่า
โอ้
ติดค้างกันบังหนึงนี่
ต้องมีแก้มือนี่
ไม่เพราะว่าพยาบาลยืมบังของเราไปจุด
เออ
เออ
เอา
บาดนี้เราสิไปยืมพยาบาลมาจุด
น้ำดอกแต่ว่า
มาสู่กับพยาบาล
ว่าจังสั้นติ
เออ
เอาคือจำได้
ไม่จำบ่ได้
ว่าบ่ลืมนะคนเป็นหนี้สิลืมจังได๋
เป็นหนี้คนยังลืม
เป็นหนี้คนยังลืมดิ
เป็นหยังคือบ่ทวงแต่โดดคือเป็นหยังคือบ่ทวงตอนนี้ตอนบั้งไฟแพ้
เออ
เราบ่จังซี่แล้ว
เบาบาดมันสิได้จังซี่จัง
บ่จังซี่แล้ว
มันแพ้ดิ
มันแพ้เด้
เดี๋ยวให้ถามก่อนนี่สรุปแล้วพยาบาลว่าไงเขาสิเอาขึ้นบังของเราบังหนึงต้องใส่หนี้เราตกลงบ่
เอาก็บ่ทันได้ตกลงแล้ว
เอาคือวางซั่น
ก็สิเว้าขึ้นคือกันแล้ว
เออเอา
เอาก่อนอื่นที่สัวกันพวกเจ้าสิสัวสองคน
เออบ่
หากรรมการมาสักคน
ต้องถามก่อนบ่ อันนี้บ่ทันได้ตอบตกลงอยู่แม่ยืมอีหลีอยู่ อันนี้คือยืมอีหลี
อันค่ากรรมการ
เออคันสิจำบั้งไฟบั้งปีไก่เอาของข่อยไปพาเอาไปใส่
เดี๋ยว
เอาสม
อันนี้เดี๋ยวอันนี้
เสมอกันไปบ่นี่ เออ
เอาของท่านบ่
เอา
เอาของท่านก็ได้
เออ
เอาสรุปแล้วบางสั้นทุกคนบ่ผมบ่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเจ้า
เอากรรมการกลางไหม กรรมการกลางไหม
ก็สร้างละ
ก็ไปทิมไปซื่อ
คนละบังคือเอา
เออ
ๆสร้างก็ได้
เอาความจำไหม
บัดนี้
ความจำดีกันเด้นี่
บัดนี้ค่า
เดี๋ยวไปดูนี่หมู่เจ้าแล้วแต่หมู่เจ้าสิโสกันเลี้ยงยืมกันบ่ยืมกันแต่ว่ากรรมการต้องได้คนละ200
เอา
เออนี่
บ่ได้
เอาว่าจังซั่นติ
อันนี้ต้อง
ค่าน้ำมันมาได้ครับ
โอ้
ไปขอนแก่นสัตว์ใส่บรรทุมมันมาผีตัวที่มาหมด200-300 ค่าน้ำมัน
โอ้ยว่าจังซั่น
เติมน้ำ
เอาอีหยังเอาให้ด้วย
สัญญาตัว
ว่าได้ก่อน
จ่ายให้น้ำแน่
โอ้ยใจให้น้ำเนี่ย
โอ้ได้หลายปานนี้น่าจ่ายให้
ได้หยังบ่ได้พนันขันแข่งแม่
จ่ายให้น้ำแน่
ได้กินแต่หมู่บ้านซื่อแม่
ยอมรับบ่
สิเอาแต่รางวัลซื่อๆเด้
ยอมมาแพ้ไปเด้
ยอมบ่
แพ้แพ้กับแพ้ตัว
แพ้ซะ
เออโอ้ย
แพ้แล้วเนาะ
เดี๋ยวแพ้บ่แพ้กระชัง
ให้ลูกให้หลานชนะซะ
สู้ก็พอ
สู้ข้อขาดพุ่นแล้ว
เอามันในมันล่ะมาสู้รถ
เออ
ไอ้เก่ง
สู้เลยวะ
เอาจนตัวพอที่ย่านอย่างเนาะ
ปาดโถ่
เจ้ากระล่างฝีมือเก่งกว่าพยาบาลหมดเลย
อันนี้
ต่อ CTV คือเก่า ต่อ CTV
เอาจังซี่ซะเอาจังซี่เอาแบบผู้ใหญ่บ้านใจป้ำเอาแบบเต็มที่เลย
เอา
เอาจังซี่
เอาเลย
ค่า200ให้เจ้าเป็นผู้จ่าย จ่ายให้เบิดเลยค่าสิเอาบั้งไฟบั้งหนึ่งมาให้
อุ้ยใจบ่บัดนี้เอา
เอาบ่ล่ะ
มาเห็นบั้งไฟบ่ว่า มาเห็นบั้งไฟ
บ่มีโอกาส
เห็นบั้งไฟมาให้เลยเดี๋ยวนี้
นี่
เอาเดี๋ยว บ่อยู่นี่กรรมการสิบ่ได้ค่ากรรมการจับไฟได้เพิ่น
ได้
ปาดตัว
ว่ามาบั้งไฟเขา
จนปานนั้นเอาว่าเพิ่นยิ้มยิ่งเขียวแกกๆแล้ว
เอาบ่
แสดงว่ากำลังสิติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกนี่
ตรงนี้มันค่อยสูบ
คันไปขายให้ลูกค้า 1,800 กับแลกเอา 200 เจ้าสิเอาอันใด มันสุดยอดปานนี้ตัวนี้
โอ้ย
เรียกเอาติล่ะ เสียวมาให้ซื้อนี่
เอาบั้งไฟมาแล้ว
นั่นเดี๋ยวเอาเดี๋ยวหายังเดี๋ยวหาไป เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเดี๋ยวหาเพิ่นงงแงงงแงฮะ
โอ้ย
ฮะ
เอาบั้งไฟหมดแล้ว บั้งไฟ 1,800 เอามาสู้กันไหมก็ได้อีก 200 นี่มันโอ้ย
เอาเงิน 200 แลกกับ 1,800 เอา
ใจมานี่แหละ
บ่ เท่าใดก็ซ่างนี่ ซุปเปอร์นี่ขออย่างเดียวนี่ขอเงินค่าบั้งไฟคนละ 200 นี่สิเมีย
เอาเข้าใจอยู่ สิให้เพิ่นจ่ายให้
อันนั้นแหละ เจ้าจะคุยกันเด้อ
สิให้เพิ่นจ่ายคืน แต่ว่าสิเอาบั้งไฟให้เพิ่น จากผมสิเสียให้เพิ่นเสียให้บัดนี้
เอาบ่
เพิ่นสิกล้าบ่นี่ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านใจปานนี้เหรอ ขาดทุน
เดี๋ยว
ขาดทุนตั้ง 1,600 เด้ครับ
บั้งละ 400 เดี๋ยวนี้
400 อย่างไร บั้งละ 1,800 แหม
เอามา 1,800 พยาบาลอันให้เสียให้
เอาหัก 200 200
200 ก็ลากก็เป็นสี่เด้
เอาก็แต่เราจ่ายเอง สี่ก็ส่วนเราสี่แล้ว
ก็เป็นสี่ต่อสองคนไหม กรรมการจับสองบั้งในมื้อนี่
เอาก็จับสองบั้งก็เป็น 400
ธรรมดางานหนึ่งเงินหนึ่งเข้างานละ 5,000 7,000 8,000 9,000 ไหม
เอาก็มาซอยน้องก็
อันนี้งานบุญประเพณีที่มา
นั่น
ที่มาโกงราคากรรมการที่นี่
โอ้ย โกงกรรมการไหม นั่น เอา
เดี๋ยวก่อน พอถามก่อนมา
ไปเอารถ
ว่าได้ บ้านนี้ก็ว่าเรื่องค่ากรรมการเนี่ย บ้านนี้ก็ได้ถามก่อน
ตามเบิ่งพี่น้อง สิสรุปว่าจังได๋ สิเอาจังได๋
เจ้าสิว่าจั่งใดนี่
อันใด
เอาก็ยังว่าพ่อใหญ่แหลมแล้วว่าทวงค่าบั้งไฟผมนี่แล้ว
แล้วว่าจังได๋
ปีที่แล้วไหม ผมก็เลยว่า เอ้า บั้งไฟบั้งหนึ่งเอามาผ่าแต่ปีที่แล้วครับ บวกลบคูณหารใส่กัน ก็เลยว่าจั่งซี้ สมมุติว่าบั้งไฟมันก็คู่ละบั้งอยู่แล้ว จังใดก็ให้กัน แต่ว่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านใจป้ำ บั้งไฟมันมีราคาบั้งละ 1,800 กันขายให้ลูกค้า ก็เลยว่า เอาจั่งซี้ซะ มื้อนี้จ้างคณะกรรมการมาจับเวลานี่ เพื่อแข่งขันกกแพงกับกกโก
เสียเปรียบอีกแล้ว
เอา
เสียจังได๋ ได้บั้งไฟเนาะ บั้งไฟ
เอาก็ 400 แลกกับ 1,800 เจ้าสิเอาไหน เอา
แต่ว่าเอาบั้งไฟมาให้ดิ
เอาก็ไปเอาผู้ใหญ่ไปเอาเลย พ่อแหลมไปเอาเลย
พอ พอ พอ
พอแหลมไปเอาเลย
เอาที่ คันพยาบาลบ่ให้ลูกเป็นพยานให้ลูกสิถือแบกไม้เลย
นั่นแหล้ว
<laughs>
บ่ต้องย้าน
ว่าจังไหนเอา
โอเคแล้วบ่เนาะ
โอเค โอเค
ไปฮอดเฮียนเลย เอาไปฮอดเฮียนเลย
ใช่ล่ะ
เอาว่าแหละ เจ้ามาบอกกับยายนุ่ยก่อนนี่ เดี๋ยวบ่เข้าใจ
จะได้ค่าน้ำมันได้ 400 ได้ปะนี่
วางได้ก่อน
จักสิเป็นหยังไงหนุ่ย
เอากระถามกันที่ล่ะ โอเคบ่
โอ้ยจะไปยากกับเราหยัง
โอ้แสดงว่ามีโอ้
บ่ยากบ่ยากอย่าไปยากกับเรายายหนุ่ยเราบ่ได้กินส่วนเกี่ยวข้องดอกนี่
แสดงว่ามีอยู่ในข้างไกลกันวะเงิน400
โอ้ยได้ขายบั้งไฟอยู่ 1,500
ก็ย้อนแล้วไหม พ่อนี่ นี่ เพิ่นมีโปรโมเตอร์
แม่นแล้วแม่นแล้วครับพี่น้อง
เพิ่นมี ผู้อันนักก็ FC สนับสนุนค่าบั้งไฟมื้อนี้เพิ่นก็เลย เพิ่นมีต้นทุนแล้วเบิ่งดู
แต่ว่าจะได้กรรมการก็บ่ดีใจเด้เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วดิ6 โมงกว่าแล้ว
บ่ได้กระเป๋าบ่ได้กระเป๋ามานำ
เอาจังซี่ซะเอาจังซี่ซะเพื่อความสบายใจของกรรมการพยาบาลไป ให้อีพ่อแหลมเมียเอาเงินแล้วไปอยู่โดมมันบ่บ้านปากลาวบ่แล้วเรากลับไปเอาเงินมาให้ข่อยแล้วเราไปเอาแบกบั้งไฟมาเลย
โอเค
สบายใจอีพ่อบ่บัดนี้
เออสบายใจไป
นี่แล้วติดต่อเลยว่าอีพ่อนำคนไปเด้อ ผมจะไปถ่ายอยู่บ้านกกแพง
เออไป
โอ้ยใจป้ำปานนั้นล่ะผู้ใหญ่บ้านเอาไปจวดไปถ่ายอยู่บ้านเลย
เพิ่นว่าอันเอาขวดน้ำคนคือว่าเสียงมันออกข้างเดียวเป็นน้ำลำ
เอาเงินแล้ว ส่งเลยเด้อ
ได้สิมาครับบ่
ผู้ใดมา
มา
ได้สิมาเอาไปเด้อ อันนี้หนูพาไปก็ได้ ลูกกายไม่ได้ไปดูสองเทื่อ
มาฮอดตะดนไปหมู่เจ้า
นี่หนูขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งก็ได้เดี๋ยวพอ หลานน้อยมันซึมอย่างครับเลย
เอาว่า
ว่าจังได๋ล่ะอาจารย์
ก็สิมาเอาบั้งไฟนำ
ที่คุยกันว่าหั่น
เออคุยกันว่า
เอาอีหลีติโอ้
เอาแล้ว
ปาด
ต่อยบ่อีกมื้ออื่น
โอ้ยคือมาเล็งปานนั้นเนาะ
เฮ้ย
เออมื้อใดก็เอาว่า
ใจคนฮ้อนบ่ย่านเด้
ว่าจะเอา
ใจว่าจุดมื้ออื่นเลยพะนะว่าบ่ได้เอาไปโดน
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกไปสิไปว่าราชการ
เด้ แล้วแต่ทับนี่นะ
อยากได้อันใดล่ะ
อยากได้บั้งยาวล่ะ
ฮะ
อยากได้บั้งยาว
เอาบ่ยากเลยผู้ใหญ่บ้านจัดให้อัดไว้ตั้งแต่ไว้แต่สั่งลูกค้าเขาสั่งไปจุด
เออเอามา
บุญดอนบักหลาย
นี่เราเอาบั้งใดก็ได้
พยาบาลว่าสิบ่ได้เกี่ยวให้อีพ่อได้หยิบเอาจังพอใจเดี๋ยวสิว่าหาว่าพยาบาลหยิบคู่แข่งให้บ่ดี
เออมักสั้นหรือมักยาวเจ้า
บั้งยาว
ฮะ
อยากล่างบั้งไฟยาวเดี๋ยวนี้
ยาวบ่
เออ
โอ้โอ้มักของยาวว่ะคนนี้นี่
ห่วยมักของยาวดิ
เอาเรียกเอาแม่นั่นให้เลยมักอันใดนั่น
บั้งใดเดียวก็เลยถึกใจไปถึกใจของมันสิว่าพยาบาลเอาให้โอ้จะเอาไฟยังให้ดอกสิว่านะ
ตามความพอใจเลยใจปั้มมานั่นล่ะ
บอกมันสิมีหมุกตีไหม
นี่ ไปขายลูกค้ากัน 1,800 บั้งหนึ่งกับ
เอา
พอไปพอมาพอมันยาว
บักหัวบักหัวสีฟ้านี่แหละ
เออก็เอาหางเดียวบัดนี้นี่ เรียกเอานี่หาง
อย่าลืมว่าจุดมาแล้วนี่ได้คันมีร่มน่ะ400กว่าผมว่า
บอกคนละอันนี้สิเอาฟังนี่ละฟังพี่ฟังพี่
ไหนล่ะ
ฟังพี่เรียกเอา
อยู่ทางไหน
เอาจับเอาเลยนั่นเรียกเอาแต่ว่าอยู่ฟังพี่สุดๆตั้งนี่ จับถือกัน <laughs> จับถือบงนะ เอาโอ้ของแท้เลยนี่ ปาดเอา
เดี๋ยว
เอาที่ไปว่าหลอดจังได๋นี่ท่านได้เว้ากัน
บ่เดี๋ยวนั่นเด้นั่นเด้สัญญาไปที่ทงมันแม่ กรรมการแม่
โอ้400เอา
ที่ให้อยู่นี่
เอาแม่น
มันบ่มีตังค์น้อยแม่ มีตังค์น้อยบ่แลกนะ
อย่าลืมเด้อค่ากรรมการ400เด้
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเด้
รับผิดชอบเด้ครับ
โอ้
ปาดสรุปว่าอยู่นี่ผู้ใหญ่บ้านขาดทุนตัวนี้
บ่ขาดดอก
1,600เนาะ แบบ200อัน200จังได๋ก็ได้จ่ายอยู่แล้วผู้ละ200
200ใจอยู่แล้ว
แม่นแต่บัดนี้ก็เลยให้เพิ่นให้เราขอก็จัดให้
ก็มันเป็นหน้าที่ของกรรมการเจียวเด้คันจะลืมว่าซุปเปอร์ส่งไปจุดซุปเปอร์ส่งนี่800มื้อเด้
โอ้
ซุปเปอร์นี่200นี่แม่
โอ้ย
ค่าน้ำมันก็บ่ได้แม่
เอา
ที่ว่าผมก็ร้อนแท้
เอามาซอยน้องกับซอยพ่อ
นี่เพราะว่าบุญบ้านกกกูกกกูกับกกแพงบ่มาจ้อย
ก็มาซอยบุญ
เพราะว่ามันเป็นงานตกค้างจากกัน
แมวลา
แมวล่าที่ผ่านมาว่าหั่นว่าบั้งไฟว่ามาจุดถ้าจุดมือรัฐบาลค่อยจุด
เออกัน
นี่
คืนความสุขให้พี่น้องพร้อมนั่นล่ะ
แม่นก็เลยได้มานี่ล่ะ
<laughs> มีทอนบ่เด้
ไม่บ่เบิดเอาเงินน่ะนะ
ไปสั่น
ตอนใดแบ่ง400บ่
<laughs> ทอนหกว่า
ทอนหกกูจักอยู่บ่เอาเบิดเอาแค่สี่เดี๋ยวนี้
โอ้
นี่มาที่เบิ่งทอนยังไง
โอ้ แม่วันนี้
อันนี้คืออันนี้ว่าหยังเด้อพี่น้องปัจจัยน้ำใจเราให้ค่าน้ำมันมาเบิ่งมาไฟเราซื่อๆแต่บ่หมดเด้ เอาแค่จำนวนที่ว่า400เท่านั้นนะเพราะมันสองบัง
เอาขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับเดี๋ยวเอา
พร้อมมาได้พร้อมมา
มาตัว ไปเอาหลอดครับพี่น้องครับ
ไปจูนกันนี่แหละ
เอา
ไปหาเงินในเปียง
บ่ทันได้ว่า ได้ล่ะ
ไปเลยเฮา
เอา นั่นละเงินน่ะอยู่หั่นละหาเงินกะอันนั้นละ
เงินเด็กเพิ่นก่อน
เออ
เอารุ่นนี้คักเลยบ่
โอ้ให้เลือกเอาเลยมีแต่ที่เด็ดเลยพุ่น
ปาด
ลูกค้าเขาสั่งไว้เออมีแต่ของลูกค้าเบิดนี่เรามา
อันเลย
บ่เป็นหยังเดี๋ยวลูกค้าเขาผลิตใหม่
ฝากไว้ให้นะให้มันหลุดนะ
ฮะ
นะมันก็ได้
เพิ่นเอาไปจุดถวายบุญดอนเด้อ
มัน
ว่าไง
มันบ่ปิว
มันบ่ปิวบ่
บ่บ่ปิวใกล้ๆ
มาแล้วนะ
บั้งไฟลูกค้าเขาเจ้าสิไปถวายบุญดอนเนี่ยเจ้าจับถือว่า
เอ้
แม่น
โอ้จับถือหางคัก
ที่เด็ดเลยเด้
สิบ่ได้รุ่นเจ๊กี้กัน
เอาสุกๆมันๆผู้ใหญ่บ้านจัดให้แล้วล่ะอย่าถามอีกเด้อนี่บัดนี้
โอเคโอเคโอเค
หายกันแล้วเด้อ โอ้ยขาดทุนทั้งขึ้นทั้งล่อง
ไปซะล่ะสรุปว่าไงเนี่ยสรุปว่าจะได้
ให้ลุงตู่ไปส่งแกส่งบันโดมซ่อมพุ่นล่ะ
จะสิมีนัดล้างตาอยู่บ่
กับบ่ทันได้ว่าเดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดของเราละ <laughs> ต่อไปเอ้าพี่น้องครับติดตามตอนต่อไปมื้อนี้บรรยากาศมื้อนี้นะครับอยู่บ้านริมบึงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ